สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ อันนี้เรียกว่าลุ่มน้ำสามหมอนะคะ แต่ก่อนน้ำจะเต็มนะคะ น้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ บริเวณนี้นะ น้ำจะล้นมากเลย ล้นแบบเหมือนในภาพข้างบนนะคะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากนะคะ ทุกคนก็จะมานั่งเล่นนะคะ แล้วก็มาล้างรถมาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะกลายเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ลุ่มน้ำสามหมออยู่ที่วัดคีรีคงคาวนารามนะคะ ตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะคะทุกคน ทุกคนจะมากราบไหว้ขอพรปู่ด้วงย่าดีนะคะ อยู่สถานที่ติดกันนะคะ ไม่ไกลไปจากนี้นะคะ แล้วทุกคนก็จะแวะมาเล่นน้ำนะคะ ตอนสมัยนั้นนะคะ ปี 2546 นะคะ หลายปีมาแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำใสมากนะคะ ทุกคนจะมานั่งบนโขดหิน เพื่อเอาขาหย่อน แล้วก็เล่นน้ำนะคะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ ฝนไม่ตกนะคะทุกคนคะ อยากให้ฝนตกลงมาสถานที่แห่งนี้จะได้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะทุกคน